ๆก็ ก็บอกแหละว่าจริง ๆ ก็ คนนี้แหละครับ
เราแต่งตัวไม่สวยทุกวันแล้วถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่เราต้องสวยจริงๆอะเราควรจะต้องพร้อมค่ะอือฮึ หนูแต่งตัวสวยทุกวัน ไม่ได้ no pressure นะ
ฮะ
ได้ยินแล้วรู้สึกยังไง
พอเราเห็น moment แล้วเราโคตรมีความสุขแทนเพื่อนเลยว่ะอะไรเงี้ยผมว่าเราเข้าใจความรู้สึกนั้นแต่ว่า ผมเองก็ก็อยากให้มันถึงวันนั้นเร็วๆเหมือนกันวันที่แบบเราจะได้
ก็ก็เจอคำถามแบบเนี้ยนานมาแบบบ่อย กว่าครับ ก็ก็ถือว่าเป็น ถือว่าเราได้พูดเรื่องนี้กันกันมากขึ้น เพราะว่าเราเองก็ก็โตๆกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย